ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่มาของชาวนาคือที่ไหน ชาวนาคือบุคคลผู้ที่ประกอบอาชีพทางการเกษตรกรรม ในประเทศไทยมักมีความหมายถึงผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวเป็นหลัก ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองลงไปเกี่ยวข้าวกันนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ จุฑารัตน์กำลังเกี่ยวข้าวค่ะ เป็นไงบ้างคะจุฑารัตน์เกี่ยวยากไหม เกี่ยวยาก วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักอุปกรณ์ทำนาในอดีตกันค่ะ 1. รหัสวิทน้ำ 2. เรือมาด 3. สีฟัด 4. ถังฟาดข้าว 5. ถังไม้ตวงข้าว 6. กระบุงเล็ก และ 7. กระบุงปากบานค่ะ
เครื่องทำนาในปัจจุบัน 1. รถไถนา 2. เครื่องแทรกเตอร์ 3. เครื่องปักดำ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในขั้นตอนวิธีการเก็บข้าวค่ะ เราก็จะนำข้าวแบ่งเป็นส่วนเล็กๆนะคะ เพื่อมาม้วนๆม้วนๆแล้วก็นำไปพันที่ ข้าวค่ะ ทำให้ข้าวเป็นปล้อง
ประเพณีเกี่ยวกับชาวนา ประเพณีที่ 1 พิธีสู่ขวัญข้าว เพราะเชื่อว่าแม่โพสพคอยปกปักรักษาข้าวให้เติบโต จึงเกิดพิธีแห่งความศรัทธาในการเรียกขวัญแม่โพสพสู่นา ในโบราณพิธีสู่ขวัญข้าวหรือทำขวัญข้าวจะทำทั้งหมด 4 ช่วงเวลา นั่นคือตอนลงมือไถหว่านครั้งแรก ตอนข้าวเริ่มตั้งท้อง ตอนเก็บเกี่ยวขนข้าวขึ้นลาน และตอนขนข้าวเข้ายุ้งฉาง เพื่อเป็นการบอกกล่าวแม่โพสพ เพื่อเรียกขวัญข้าวแม่โพสพในช่วงแรกหว่าน เรียกขวัญในยามตั้งท้อง เรียกขวัญที่ตกหล่นในตอนนวดข้าว และอัญเชิญขวัญข้าวมาสู่ยุ้งฉาง ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะเห็นคู่กันเสมอในพิธีสู่ขวัญ คือพานบายศรี ไก่ต้ม เหล้า ข้าวเหนียว ข้าวตอกดอกไม้ ชุดหมากพลู บางพื้นที่มีข้าวของที่ผู้หญิงชอบ เช่น แป้งผัดหน้า หรือสีผึ้งทาปากด้วย ซึ่งเจ้าของนาบางแห่งจะกล่าวคำสังเวยเอง แต่ในบางบ้านอาจขอให้ปู่จารย์ของชุมชนมาทำพิธีให้
ประเพณีที่2นะคะ บุญคูณลาน สู่ขวัญข้าวชาวอีสาน ภาคอีสานนอกจากจะเป็นแหล่งข้าวชั้นดีของไทยแล้ว ยังเป็นแหล่งสืบสานวัฒนธรรมประเพณี เกี่ยวกับข้าวอันหลากหลาย โดยหนึ่งในนั้นคือประเพณีบุญคูณลาน หรือการสู่ขวัญข้าวของชาวอีสานคำว่าคูณหมายถึงเพิ่มหรือทำให้มากขึ้น ส่วนคำว่าลานคือสถานที่กว้างๆสำหรับนวดข้าว ซึ่งการนำข้าวที่นวดแล้วกองขึ้นให้สูง เรียกว่าคูณลานสำหรับประเพณีบุญคูณลานจัดขึ้นในเดือนยี่ตามปฏิทินของอีสานทุกปีทำให้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บุญเดือนยี่ ซึ่งการทำบุญคูณลานของแต่ละพื้นที่จะไม่พร้อมกันขึ้นอยู่กับการเก็บเกี่ยวข้าวว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ วันที่จะขนข้าวขึ้นเล้า จะเป็นวันทำบุญคูณลาน และทำที่นานั้นเลย
ค่ะสำหรับวิธีการทำนามีดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมที่นาก่อนจะปลูกข้าว ชาวนาจะต้องเตรียมดินให้พร้อม โดยการพรวนดินให้อ่อนตัวลง บางครั้งชาวนาอาจนำปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมีใส่ลงดินก่อน เพื่อเพิ่มสารอาหารให้ ดินก่อนการปลูกข้าวค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมเมล็ดพันธุ์เลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพสูง ชาวนาบางครั้งชาวนาอาจนำเมล็ดพันธุ์ ข้าวมาแช่น้ำทิ้งไว้ 1-2 วัน ขั้นตอนที่ 3 การปลูกข้าว มี 2 วิธีหลักในการปลูกข้าว 1 คือวิธีการหว่าน การกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวลงใน ที่นาที่เตรียมไว้ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีน้ำมากพอค่ะ 2 วิธีการปักดำ การเพาะต้นกล้าข้าว ในที่ที่เตรียมไว้ แล้วนำไปปักดำลงในที่นา ช่วยให้ต้นข้าวแข็งแรงกว่าค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การดูแลรักษาในช่วงการเจริญเติบโต ชาวนาจะต้องดูแลน้ำในนาให้เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงที่ข้าวกำลังแตกกอและเริ่มออกดอก เพื่อป้องกันไม่ให้ผลผลิตเสียหาย ขั้นตอนที่ 5 นะคะ การใส่ปุ๋ย ชาวนาจะใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นข้าวได้รับสารอาหารเพียงพอ โดยเฉพาะที่ช่วงที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตและเริ่มออกรวง อาจจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์และหรือปุ๋ยเคมี ให้เหมาะสมของพื้นที่ ขั้นตอนที่ 6 การเก็บเกี่ยว เมื่อข้าวสุกและต้นข้าวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ชาวนาจะเก็บเกี่ยวโดยการตัด รวงและนำไปตากแห้ง กระบวนการเก็บเกี่ยวมักจะใช้เครื่องจักรหรือแรงงาน ตามขนาดพื้นที่นา
ช่วงนี้นะคะชาวนาพบเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ ปัญหาที่ชาวนาพบเจอมากที่สุดคือ ฝนตกนะคะ ฝนตกลงมาแล้วมันจะทำให้รถเกี่ยวข้าวเนี่ยลงในที่นาเราไม่ได้ บางที่เป็นที่ลุ่ม ถ้าที่ลุ่มมากๆ น้ำขังมากรถเกี่ยวข้าวลงไม่ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือรวงข้าวของเราที่เขาออกเม็ดสีเหลืองแล้วเนี่ยเขาจะแช่น้ำปัญหาคือรวงข้าวดำข้าวจะไม่สวย นี่คือปัญหาที่ชาวนาเจอบ่อยที่สุด และเวลาที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วเราเอาข้าวขึ้นตาก ก็ยังเจอฝนตามไปถล่มอีกนี่ก็คือปัญหาที่ชาวนาเจอในฤดูของช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ
คำถามที่สองนะคะ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้ชาวนาภูมิใจใน การเป็นชาวนา
การเป็นชาวนาและความภูมิใจของชาวนาก็คือ การทำนานะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ง่าย เวลาที่เราปักดำลงไปหรือหว่านข้าวลงไปแล้ว เราต้องรอดูผลผลิตของเขา เวลาที่มีความสุขและภูมิใจมากที่สุดคือ เราเห็นรวงข้าวที่เขาเป็นสีเหลือง สีเหลืองทองอลามเต็มท้องนาแล้วเราได้เก็บเกี่ยวขึ้นมาตาก ได้เอาเข้ายุ้งเข้าฉางนั่นคือความภูมิใจที่สุดของชาวนาค่ะ
คำถามที่สามนะคะ การเก็บเกี่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยใช้วิธีอะไรบ้างคะ
การเก็บเกี่ยวในแต่ละครั้งเรามีวิธีก็คือหนึ่ง ถ้าบางเจ้านะคะ เขาจะทำข้าวเหนียวเป็นส่วนน้อย เขาจะใช้วิธีเก็บเกี่ยวด้วยเคียวเกี่ยวด้วยมือ แล้วเราจะใช้วัตถุโบราณก็คือเขาตีเอาหรือเขาทุบเอา นั่นคือที่ส่วนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่และส่วนเยอะที่สุดก็คือเราใช้รถเกี่ยวค่ะ เราจะใช้รถเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นไปตากเหมือนที่บอกไปครั้งแรก เสร็จแล้วก็เก็บเข้ายุ้งฉางนั่นคือสองวิธีที่ชาวนาเลือกทำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตที่มันแตกต่าง กินนอนนั่งก็ก๊อบคนเลีย จนอีพอเพิ่นใจละเหีย สุดท้ายจึงหูโตตนเฮาเป็นจังใด เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแค้นยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นลำวงตัวที่ต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮีต12และของ14มื้อนี้ซ้ำใดก็ตายบ่ลาบยังได้คืนกลับเมื่อเฮือนคือเก่าคงสิคือคำผู้เฒ่าเว้าคันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่เล่าอ้อยตอย เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแค้นยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นลำวงตัวที่ต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮี12และของ14 มื้อนี้ซ้ำใดก็ตายบ่ลาบยังได้ขึ้นกลับเมื่อเฮือนคือเก่าคงสิคือคำผู้เฒ่าเว้าคันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่เล่าอ้อยต้อย เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาว
เสียงแคนยาว
ยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นลำวงตัวที่ต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮี12และของ14เสียงพิณหาว
เสียงแคนยาวยาวเจ้ายาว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 
โอ้โอละนอโอ้โอละนอโอ้โอ้ ยังเป็นบ่าวไทยบ้าน
ยังเป็นสาวไทยบ้าน
ยังเป็นบ่าวไทยบ้านบ่ลืมเสื้อชาติเผ่าพันธุ์ยังเป็นบ่าวไทยบ้านโอ้โอละนอโอ้โอ้ ยังเป็นบ่าวไทยบ้าน